เอา สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคมพศ 2565เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พระอาทิตย์ทรงกลดจ้ะ โอ้เห็นแล้วก็ฟ้าวแล่นขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะมาถ่าย โอ้ย เห็นบ่ค่ะมันแดดค่ะ เดี๋ยวไปถ่าย อีกมุมให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นะคะเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ พระอาทิตย์ทรงกลดจ้า โอ้ย มันเหลี่ยมตาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมใหม่จ้ะ พระอาทิตย์ทรงกลดทรงกลด เอาเบิ่งตรงนี้ เห็นเสียวๆเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆเอ้า คันถ้าให้เบิ่งเต็มมันสิมันเลียวเห็นบ่คะมันแดด สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้คือสิ ถึงรางวัลที่หนึ่งกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งามงามค่ะพี่น้องค่ะ พระอาทิตย์ทรงกลด โอ้ย เห็นแล้วก็ฟ้าวแล่นขึ้นมาเบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้เห็น คือสิโกรธโดนแล้ว ตอนขึ้นมามื้อเช้ายังบ่ได้มีจ้ะ สวยๆมาเนี่ยอ้าว เป็นพระอาทิตย์ทรงกลดสวย งามบ่คะพี่น้องคะงามบ่ เดี๋ยวถ่ายรูปถ่าย เพราะว่ามันย้อนแสงมันสิ ถ่ายได้บ่ เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้โชคดีเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า
พระอาทิตย์ทรงกลดเหรอ
เรียบตา
โอ้ยมองนี่ละถ่ายได้ชัดที่สุดแล้วยายวันเพราะเขาบังโฮมมันนี่ยังมองเห็น
เออ
ถ้าเขาบ่บังบ่โฮมเนี่ยมันมองไม่เห็นหรอก
ใช่บ่บังคันบ่บังมันไอ้แสงมันก็ซ้อนสะท้อนกับโทรศัพท์